สวัสดีครับวันนี้มาเบิง ยกสะดุ้งพี่น้องครับ หมายใหม่หมายลับหมายเด็ด <laughs> มาถ่ายวิดีโอมาถ่ายคลิปแม่เพิ่นซะก่อน
อ่า
เพิ่นถือดีว่าซั่น นี่ครับ
จ้ะ นี่ละมาได้มันมา
ปลาน้ำแดงพี่น้องเอ้ย
เออ
ปลาน้ำแดงน้ำแรกของคำตากล้า ฮะ ทั้งพุ่นได้คั่วปลาแล้วทั้งพุ่น <laughs> ทางเถียงหน้าได้คั่วปลาแล้วทางนี้ยังยกอยู่
ยกทางนี้ มันเทิงเด้อเขาได้
ทั้งเทิงบ่ครับ
เออ ได้
โอ้
เออ
มองใดมองสะพานดิพุ่นบ่
เออมันจะเป็นระบายน้ำโตนลึมตึมลงมา
บ่
เออ
ทั้งเทิงนี่
เออ
ตั้งศูนย์นี่บ่ เขาออกไปเขาไปทางใดเขาไปฟังพุ่นบ่
เออเข้าไปนี่ นี่นะนี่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  ขี่รถขึ้นไปเลย
โอ้
เออน่ะ นี่ก็บอกได้หลายแต่ดอกเพราะว่าตาแล้วเอาเมื่อได้แล้ว
โอ้เอาเมื่อแล้ว
เออเอาเมื่อแล้ว
ปลาตัวงามอยู่ครับปลาตัวงาม
เออ งามเยอะ
ครับมาลุ้นกัน
มาก็มาบัดบ่มาก็บ่มาได้
ยกนี้
บัดบ่มาก็ได้
เม็ด
เออ
<laughs> กัดบ่มากับเม็ดที่กัน
เออ เออ เช้านี่หันถืออยู่จุบเจืออยู่เช้านี่หัน ยกขึ้นมาได้ก็
แตกโพโพอยู่จ้ะ
เออ
มาลุ้นกันบาทนี้
เนี่ย
โอ้ มาแล้วมาแล้ว
เป็นเล่นตัว
เออเหลือตัวเดียว
โอ้ยเนาะ ก็แต่แม่นเนาะตัวเดียวก็ได้เป็นตาจากอายเนาะ
<laughs>
คันเอาว่าสั่นดอง
ดองวสัน
พากันนั่นเอารอบแรกในปลาขาวดูโอ้ยพูดแล้วอันพากันอ้อมตึกก็ได้ พากันกัดตึกเลย โอ้ตายไปนี้เมื่อยสนุกเอาปลาก็ได้บัดนี้ เมื่อยอย่างเวลาเอาเมื่อบาดนี้ หลายอีหลีปลาขาวปีนี้
เอามีหอยตัวนึงครับมีหอยตัวนึงทางใต้มีบ่
เงียบโอ้ดีดี
โอ้ดีๆทางใต้ก็ได้ เอาปอกออกป้องขาดเอาป้องขาด
เออ เอาก่อน เดี๋ยวมันจะบ่ทัน
นี่ นี่ เอามีโดดเอามีโดดอยู่มีโดดอยู่
อันดีอันดี
เริ่มมาแล้วครับเริ่มมาแล้ว
อันดีอันดีตกตัว
เอาสอง
ปล่อยไว้ให้ มาจากคน
เอามีโดดบ่มีโดดครับ
ไม่มีเลย
โอ้นั่นเดไปละ
นั่น
ตัวเดียว <laughs> ตัวเดียวโดดไปซ้ำ
เออ
แม่นบ่แม่นปลาบอนบ่
มันหมักไหม้บ่หมักอันนี้บ่ตกบ่
มีโดดบ่ เอา นี่เด้
ปลาซิว
เป้าปลาซิวเอา
เก้า
หัวซุป
นั่น
ไปซ้ำ <laughs>
มา อันก็เริ่มตื่นนั่นโอ้ยน้ำพระเจ้าก็ได้แค่ บ้าน เออ
มีโดด
ตัว นั่นเลย
นี่โอ้ปลาสะแยงหรือปลากด
แยง
<laughs> ตัวใหญ่คัก
เออปลาแยง เออ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ปลาสะแยง
ตัวใหญ่อยู่
สวยสวย
เจ้านี่ก็เห็นปลาเสื่อมแน่เจ้านี่ ได้3-4 ตัวปลาเสื่อมนะ
อ้าโดดเข่าโดดออก โดดออก โดด โดด โดด
นั่น
อันเดครับบาดมากก็ได้สี่ตัว
เนาะ
อ๋อ นี่ละรุ่นนี้ละ
มันสำนีก็พอค่ายอยู่ได้แต่ละบาท
<laughs> อ๋องามอยู่ครับ งามอยู่ปลากันเลย
คือล่าง แข็ง
เอาตัวหนึ่งหัน
ไหน ไปน้ำเออ
เทิงเอาเทิงปล่อย โอ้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 
จ้า
ไปสองแล้ว
จ้า
เหลือบ่
บ่เหลือ
บ่เหลือยักตัว
โอ้
อ้าวนี่มีโดดครับ มีโดด เออ
นั่นดี
โอ้ นี่เด
เอา
เอาออกฟองขาด
นั่น
นั่น ไปอีกละสอง
เออ
<laughs>
เอออย่าให้ได้เปลี่ยนด่างใหม่ลงเด้อ
มันจังนั่นเบิด
เอาตัวเก่าอยู่นี่เนาะ
<laughs>
มา
ปลาเสื่อมปลาเสื่อม
เออปลาเสื่อมแล้ว ปลาเสื่อม
เสื่อมแก้มต้น
เออปลาเสื่อมตัวเล็ก
โอ้โดดแล้ว
นั่น
ตื่นสะดุ้ง
ไปแล้วเพิ่นอันนั้นไปเฮไปหยังเขาก็ได้สินะ
เอา
ปลากระดุ้งก็
บ่
มันตัวใหญ่มันก็รู้สินะ
เอามีโดด
โอ้ยนี่ด
เดี้มาละ
นี่ฮะ
ปากกระแยงตัวเก่าหันละ
ปลาตัวใหญ่
<laughs>
<laughs> ตัวมันออกพองขาดแล้ว
ตัวมันออกว่าหันนี่ <laughs> นี่ครับ
สองตัวนะปลาสะแยง
ขนาดปลาก็ได้ประมาณนี้
นี่ สองตัวปลาสะแยง
2 เส้น นิดๆ <laughs> ปลาก็ได้
ตัวใหญ่
ข้อหัวซุกนี่แหละ
ปลาห้วยใหญ่มันบ่ทันมา ไม่ปลาข้างห้วยเขาธรรมดานี่แหละอันนี้ฮะ
มีปลาอยู่ในสายห้วย
เออ มันปลาห้วยใหญ่บ่ทันคืน มันก็บ่ทันกล้ามาเด้เพราะว่ามัน
เอาลดลงไปแล้ว
ก็ย่านตายเนาะมันบ่กล้ามา มันน้ำมันสิแห้งคือมันสิขึ้น
<laughs> น้ำหัวก็คือน้ำหัวก็มา
เออเพราะว่าฝนมันบ่นำ
ขั้นนั้น น้ำไหลแห้งพลันสิมาบัดนี้
ถ้าฝนมันนำนี่บ่ว่าแล้วปลานี่ ไหลเบิดมือปลาฮะ มีไหม
โอ้ยโอ้ยไปแล้วเอายังคาอยู่มีอีกตัวหนึ่ง
อุ้ยไปสาบ เห็นหนึ่งตัว
เอาอีกหนึ่งตัวอีดี
ดี โอ้ยกระตูมันไปหันละจนเหงา
<laughs> เก็ดเรือนแล้ว
<laughs> โดดไปโดดมาจนเหงาตัวนี้
<laughs>
มันรู้มันอันนั้นมันรอด ได้
บาทละตัวบาทบ่มีก็มี
บ่ได้ก็ว่าได้เด้เนาะ
<laughs>
<laughs>
อีกแล้ว
ตัวเจ้าของอยู่ได้แล้วเนาะ เพิ่นว่าบ่ได้มันอยากเมื่อ ต้องว่าได้
<laughs>